ขบวนรถธรรมดาที่สองร้อยแปดครับล่าช้าจากขบวนรถสายเหนือตกรางมานะครับ พ่วงมายาวมาก วันนี้ล่าช้ากว่ากำหนดครับล่าช้าสามสิบนาทีโดยประมาณ นี้เป็นของ โอ้ ของขบวนร้อยเก้านะครับทางด้านหลังนะฮะ รถนอนของร้อยเก้าก็จะไปอยู่กับขบวนห้าสองนะฮะ โว้ สุดยอดเลยครับป้ายอภิวัตมาด้วย โอ้โหสุดยอดครับผมไปครับไปติดตามชมกันต่อเหตุการณ์จะเป็นยังไงอ้าวผมลืมเปิดคลิปเลยขอสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ขบวนรถสายเหนือล่าช้านะครับเนื่องจากได้ว่า มีขบวนรถร้อยเก้านะครับได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ ทำให้ขบวนรถทุกขบวนที่วิ่งอยู่สายเหนือนั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นเองหรือว่ามาง่ายๆคือไปไหนไม่ได้นะครับแต่ว่าเพิ่งแก้ไขได้นะครับก่อนนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมกันที่สถานีรังสิต
หลักหก Will be arriving shortly at หลักหก Station. Doors will open on the left-hand side of the train.
เทียบชานชาลาที่ เจ็ด กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Bang Sue Grand Station is arriving at platform seven. Please stand clear of the platform edge.
หวามากันอยู่กันที่สถานีรถไฟรังสิตนะครับผม
โปรดทราบรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปจะเป็นขบวนรถธรรมดาสายเหนือขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งเดินทางสู่แก้ไขครับขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปจะเป็นขบวนรถเร็วสายเหนือขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าเดินทางสู่ผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารเดินทางกลับรถที่นี้มีตั๋วใช้ในการโดยสารนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงรอรับผู้โดยสารได้ที่ชานชาลาที่หกครับ
ขณะนี้ขบวนสิบสี่ นะครับผม สิบสี่กำลังจะเข้าสู่สถานีรังสิตแล้วนะครับวันนี้
โปรดทราบรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไป ขบวนรถเร็วสายเหนือขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
ผ่านเชียงรากมาสิบสี่สองสองล่าช้าห้าร้อยสามสิบเก้า
เดินทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
นาทีนะครับ
มีตั๋วใช้ในการโดยสารกลับขบวนรถเที่ยวนี้ลงมารอรับผู้โดยสารชานชาลาที่หกครับ
มาแล้วครับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่หนึ่งสี่ครับผมหนึ่งสี่จากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ล่าช้าจากเหตุขบวนรถร้อยเก้าตกรางนะครับผม เข้าสถานีรังสิตนี่ก็จะบ่ายสามแล้วนะฮะ คันนำวันนี้มาเป็นอาร์สตอม Caterpillar สี่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับผมช่วย คิว เอส วาย นะฮะ
ที่นี่สถานีรังสิตที่นี่สถานีรังสิต ผู้โดยสารที่มีความประสงค์สถานีรังสิตก็ลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ
นั่งมากันอย่างนานเลยนะฮะ ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สิบสี่ออกจากสถานีรังสิตไปแล้วนะครับ ล่าช้าประมาณการห้าร้อยห้าสิบนาทีนะครับผม เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรให้ไม่ควรมีให้เกิดเลยนะฮะแต่ว่ามันก็น้อยครั้งที่จะมี นะครับนานๆทีรถจะใจช้ากันขนาดนี้นะครับ ขบวนสิบสี่นะครับอยู่กันจนเปื่อยกันไปเลย กับผู้โดยสารที่มากับสิบสี่เมื่อคืนนะฮะ ไปแล้วครับผมปิดท้ายรถนอนแดวู มาสั้นๆนะขบวนสิบสี่ แต่พอเชียร์อัสตอมออกตัวเมื่อกี้ก็น่าจะสาหัสสากันอยู่นะฮะ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่นะ ทิศใต้ของสถานีรังสิตนะครับ มาแล้วครับขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าสิบสองนะครับหลังจากเมื่อกี้ขบวนด่วนพิเศษที่สิบสี่เพิ่งออกไปนะครับ ด่วนห้าสิบสองเพิ่งเข้าสถานีรังสิตนะครับผมเข้ามา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีล่าช้าหกร้อยห้านาทีนะครับ เป็นรถจาก คิว เอส วาย ทำขบวนตามเคยครับผม คาดการณ์น่าจะเป็นหมายเลขห้าสองศูนย์เก้านะครับ อ่ามาแล้วครับโอห้าสองศูนย์เก้านะครับผม ขบวนห้าสองครับห้าสอง
ที่นี่สถานีรังสิตที่
มาแล้วครับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้าจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเชียงใหม่นะครับ สายจราทางที่หกรังสิตครับผม โอ้ร้อยเก้าวันนี้รถนอนแดวูนะฮะ ฮ่าฮ่า นี่ครับผม หัวหน้าสองออกจากรังสิตครับผม ซิ่งไหมครับ โอ้ยออกตัวไวมากๆเลยนะฮะ ปกติจะเห็นออกตัวนิ่มๆแล้วเนี่ย ออกไปช้าราวๆหกร้อยนาทีครับผมเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับ ขบวนด่วนห้าสองนะครับ คิวถัดไปจะเป็นคิวของขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งร้อยแปดปิดท้ายไปนะครับ โอ้บชทสองคันครับบชสอีกสามคันไปแล้วครับผมเครื่องหมายท้ายดีออกสถานีรังสิตนะครับผมผ่านเสาไม้ห้าสิบไปเป็นที่เรียบร้อย ในขณะเดียวกันขบวนร้อยเก้าเนี่ยผมร้อยเก้าจอดอยู่ทางนู้นเนี่ยได้รถนอนแดวูด้วยครับเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยเนี่ย เนื่องจากว่าขบวนร้อยเก้าเนี่ยน้อยครั้งนะครับที่จะได้รถนอนดีๆกับเขาเนี่ยครับแปลว่ารถนอนแดวูนี่หลุดมานี่ก็สุดยอดอยู่นะฮะ ถ้าใครเคยนั่งรถนอนแดวูก็จะรู้นะครับว่าที่นั่งเตียงอะไรเอ่ยนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะแบบสุดยอดมากนะฮะ เมื่อขบวนห้าสองออกไปไม่นานนะครับในขณะเดียวกันตามกันมาติดๆเลยเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งร้อยแปดขบวนที่หนึ่งร้อยแปดจากเด่นชัยปลายทางกรุงเทพอภิวัตรครับ วันนี้ขบวนรถก็ล่าช้ามาเช่นเดียวกันนะครับผมเรียกว่าอัมพาตกันทั้งสายเลยนะฮะ เป็นขบวนรถปิดท้ายแล้วครับที่จะมา เป็นขบวนรถปิดท้ายของรถสายเหนือที่เป็นรถดึกนะครับที่จะเข้าสู่อภิวัตในวันนี้นะครับ ล่าช้ากันได้หนักหน่วงมากๆเลย ล่าช้ารวมๆตอนนี้คือประมาณหกร้อยห้าสิบกว่านาทีแล้วนะครับ สี่หนึ่งสองเก้านะครับผม
จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับที่สถานีรังสิตครับที่สถานีรังสิตครับ ลงจากรถแล้วนะครับทางออกสถานีรังสิตชั้นสอง ขึ้นบันไดรถบันไดเลื่อนขึ้นชั้นสองนะครับทางออกสถานีรังสิตชั้นสองครับ
เรียกว่าทำงานกันหนักหน่วงมากนะครับ มาถึงก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสายแล้ว นะครับไม่สายอะแบบล่าช้ามากเลยนะฮะ ไปครับผม ตอนนี้พร้อมปล่อยขบวนร้อยแปดแล้วนะครับ ขบวนร้อยแปดออกรังสิตไป สิบห้านาฬิกาตรงนะครับล่าช้าโดยประมาณหกร้อยหกสิบนาทีนะครับ ไปแล้วครับผม ขบวนร้อยแปด ร้อยแปดเครื่องหมายท้ายดีครับท้ายดี โอ้ย เรียกได้ว่า ก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกับเส้นทางของรถไฟสายเหนือนะครับ ซึ่งผมจะสรุปเหตุให้ฟัง แบบง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือว่าในเส้นทางของรถไฟสายเหนือนั้นนะครับ ไอคลิปที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคมอ่าและก็เรียกได้ว่าในวันที่ สิบเก้า มกราคมหรือเมื่อวานนะครับผมเกิดเหตุขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับชนประสานงากับรถบรรทุกพ่วงเทรลเลอร์นะครับแล้วก็ได้บรรทุกรถแบ็คโฮอยู่นะครับณจุดตัดออกสถานีคลองปรากฏมานะครับอ่าปรากฏว่าปรากฏนะครับอันนี้เป็นการแสดงอะไรปรากฏว่า ขบวนรถเร็วที่หนึ่งร้อยเก้านั้นนะครับผมไม่สามารถหยุดขบวนรถได้ทันนะครับเลยชนประสานงากับเทรลเลอร์และ รถแบ็คโฮไปนะครับจนทำให้ได้มี ได้ฆ่าชีวิตไปอีกหนึ่งผู้คนอีกหนึ่งคนนะครับผมอีกหนึ่งชีวิตเลยนั่นคือเป็นพนักงานขับรถจักรนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ก็ไม่อยากจะมีไม่อยากจะ มีใครให้มันเกิด นะครับผมก็ในส่วนของรถขาขึ้นสายเหนือนะครับที่ล่าช้าก็ไปติดกันตรงที่สถาแถวแถวสถานีคลองปรากฏจนถึงเข้าชุมแสงนะครับแล้วทีนี้ นะครับก็เกิดเนื่องด้วยว่ารถจักรและรถปภหก็ตกรางนะครับ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ว่าทุกขบวนนั้นนะครับเรียกว่าอัมพาตกันทั้งสายเลย นะครับต้องรอหน่วย ช่วยอันตรายจากอุตรดิตถ์มาช่วยนะครับที่สถานีระหว่างสถานีชุมแสงและคลองปรากฏ นะครับปรากฏว่าก็วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับก็เปิดทางเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับขบวนรถทุกขบวนก็วิ่งกันได้ปกตินะครับแต่ว่าต้องเบาผ่านณจุดตัดตรงนั้น นะครับความล่าช้าก็เป็นช้าสะสม ตามๆกันไปนะครับ และก็รถจากฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์แปด นะครับก็ชนประสานงาไปก็ โครงประธานงอเล็กน้อยนะครับและก็ด้านหน้าก็คือหน้ายุบเข้าไปเลยนะครับและก็ในส่วนของบปหเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับก็โครงประธานหัก นะครับผมเรียกได้ว่าชนแรงจนกระทั่งบปหนั้นโครงประธานหักเลย นะครับ อืมนะครับในส่วนของขบวนหนึ่งร้อยเก้าเมื่อวานก็ขนถ่ายผู้โดยสารเนี่ยผมไปกับรถทัวร์เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ยืดเยื้อกันมานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าคลิปหน้าจะไปไหนต่อไปชมเหตุการณ์อะไรก็ ไปติดตามกันครับผมก็ถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ